สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Daily News ออนไลน์ในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ วันเสาร์นั่นเอง แล้ววันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันครูนะคะ และสิ่งสำคัญที่บอกไปเบื้องต้นเลย ที่ทุกคนเห็นกันแล้วก็คือวันนี้เราจะได้มีโอกาสได้คุยกับพี่เจมส์ เรืองศักดิ์นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ จะได้คุยกับพี่เจมส์แล้วก็ครูก้อยนั่นเอง ซึ่งภรรยาของเขาเนี่ยหลายๆคนอยากจะรู้วิธีเคล็ดลับในการมีน้องมากๆเลย ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะคะสำหรับตอนนี้พี่เจมส์อยู่กับเราแล้วค่ะ ไปคุยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เจมส์ครูก้อยสวัสดีค่
แฟน
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีแฟนๆ Daily News
รบกวน
ๆนิวนะคะ
ออนไลน์ด้วยนะครับ
เย้ดีใจค่ะตบมือต้อนรับก่อนเลย สัญญาณทางนู้นชัดเจนนะคะ ทางนี้ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนครับชัดเจนครับชัดเจนมากเลยครับ
ค่ะ
ได้ค่ะครูก้อยพี่เจมส์ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ ตอนนี้สุขภาพหรือว่าสิ่งต่างๆสบายดีกันขนาดไหนคะ
เอาเรื่องอะไรก่อนดี เอาเรื่อง เอาเรื่องสุขภาพและร่างกายนะครับ
อ่
สุขภาพก่อน
อ๋อ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องสมบูรณ์แข็งแรงที่สุด
า บำรุงเนาะครูก้อยก็บำรุงอยู่ใช
นะครับ เพ่ราะว่าเป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัวในการที่จะทำน้องให้น้องเมดานะครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่า เป็นช่วงเวลาที่เราต้องเก็บตัวในเรื่องของโควิดพอดีด้วย
อืม
ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่
ค่ะ
นี่แบบได้บำรุงอัดแน่นเลยช่วงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้เวลาอยู่บ้าน
ดี อืม
ก็จะแบบบำรุงเช้าเที่ยงเย็นบ่ายแล้วก็จะมีเมนูโปรแกรมอะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะครูก้อยจะจะไปกระตุ้นไข่อีกอีกสามเดือนก็เลยช่วงนี้ถือว่าถ้าร่างกายก็เต็มที่ค่ะเต็มที่ใช่ค่ะ
ค่ะ แข็งแรง ทั้งสองคนเลยไหมคะสุขภาพแข็งแรงทั้งคู่
แน่นอน
สองคนครับสองคนครับ
พี่เจมส์ก็ครูก้อยก็ต้องบำรุงเขาด้วยเหมือนกันใช่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมีอะไรพิเศษในการบำรุงไหมคะแบบอาหารพิเศษหรือว่าแบบกิจกรรมอื่นๆแบบคลายเครียดร้องเพลงหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็
จริงๆอาหารพิเศษเราค่อนข้างเยอะนะเหมือนกับเช้ามาเงี้ยครูก้อยก็ต้องน้ำมะกรูดก่อนเลยกระดกน้ำมะกรูดสดๆอะค่ะก่อนเลยเพราะว่าพวกนี้
ค่ะ
antioxidant สูงแล้ววิตามินซีสูงด้วยนะช่วงนี้เราก็แบบห้ามป่วยห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆมันยังช่วยแบบให้เลือดเราแบบไหลเวียนดีติดลูกง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนพี่เจมส์ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกเวย์โปรตีนผสมถั่งเช่าอะไรพวกนี้ค่ะคือบำรุงร่างกายแล้วแต่ครูก้อยให้บำรุงยันสเปิร์มนะของเขาอะ นะคะคือไม่ใช่แค่แบบเวแบบเอาแค่กล้ามนะพ่อต้องแบบบำรุงแล้วบำรุงยันสเปิร์มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ครูก้อยจะ
เพื่อให้แข็งแรงพร้อมใช่ไหม
กินเป็นพวก อืมโปรตีนชงโปรตีน shake ของของคนที่วางแผนมีลูกอะทำเด็กหลอดแก้วอย่างเงี้ยค่ะก็ชงวันละสองเวลาเลยช่วงนี้งดพวกแบบ
ค่ะ
แป้งของหวานอะไรก็งดไปก่อนค่ะ
ค่ะอย่างก่อนหน้านี้เหมือนได้ยินมาว่าน้องเมดาแอบอยากมีน้องอันนี้แอบเล่า
อืม
moment นิดนึงได้ไหมคะ
เอ่อก็จริงๆน้องเมดาอาจจะไม่รู้เรื่อง
คนอยากมีก็น่าจะ
<laughs> น้องคืออะไรอย่างเงี้ยหรอ
อาจจะไม่รู้เรื่อง
มากค่ะเออ
คืออย่างนี้ฮะเพราะว่าเอ่อเดิมทีเนี่ยคุณครูก้อยเองเนี่ยเป็นคนที่มีลูกยากนะครับแล้วก็ถึงวัยปีนี้ก็สามสิบเจ็ดแล้วเนี่ย
อืม ใช่
คือถ้าเรารอนานไปกว่านี้โอกาสในการที่จะมีลูกโอกาสจะประสบความสำเร็จมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยจังหวะเวลาของอายุสามสิบเจ็ดของผู้หญิงนะครับผู้ชายเท่าไหร่ก็ได้อยู่แล้ว
ค่ะ น้อยลงไปตามอายุของผู้หญิง อืม
ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเราก็เลยคิดว่าเออช่วงเวลานี้แหละเมดาน่าจะอยากมีน้องแล้วล่ะยังไงต้องมีแล้ว
ค่ะ
ที่เป็นเป็นที่มาของว่าคำว่าเมดาอยากมีน้องเนี่ยมาจากไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่า อยากมีน้อย
อ๋อแต่แต่ตัวน้องเองก็โอเค
คืออายุสี่สิบอยู่อายุมันบีบอยู่
ค่ะตัวน้องเองก็โอเคใช่ไหมคะถ้าเกิดเราจะมีน้องอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือตอนนี้ถ้าอยากจะมีลูกเนี่ยเราต้องคิดถึงลูกคนแรกด้วยคือเม
อืม
ค่ะ
ดาเนี่ยครูก้อยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขออีกสามเดือนเพราะว่าให้เขาสักสองขวบ คือตอนนี้เขาขวบเก้าพอสักสองขวบเนี่ยตัวเขาก็โตเพียงพอที่จะเข้าใจ
ค่ะ
ว่าโอเคแม่กำลังตั้งท้องน้องอยู่นะหรือว่าแม่กำลังแบบใส่ตัวอ่อนเพราะว่าเวลาใส่ตัวอ่อนก็ต้องนอนนอนค่อนข้างแบบเยอะเจ็ดวันแปดวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้เล่นเขาอย่างเงี้ยถ้าเขาเล็กเกินไปบางทีมันก็อาจจะเข้าใจกันยาก
ค่ะ
อืม
แล้วก็เลยแบบโอเคให้เวลาสักสองขวบนะและที่สำคัญเขาเขาจะได้กินนมนมเราอะเต็มที่ด้วยครูก้อยกะว่าจะอยากของเขาสักสักสองขวบนี้ค่ะเขายังกินเต้าอยู่นะคะทุกวัน
อ๋อ อื
ค่ะ
มดีเลยค่ะ
คือสำคัญที่สุดคือว่าการที่เราจะมีลูกคนถัดไปอะครับสิ่งสำคัญมากๆคือ
อืม
ค่ะ
เราต้องไม่ทำให้ลูกคนแรกเนี่ยเขาต้องสูญเสียอะไรไปเช่นสูญเสียเวลาสูญเสียความรักที่จะได้จากคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
คนแรกอะค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
การวางแผนก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับเรื่องเวลาเนี่ย
ใช่ใช่ เพราะบางบางทีถ้าแบบติดติดกันเกินไปอ่ะกลายเป็นเป็นสงสารลูกคนแรก
จังหวะ อืม
เพราะว่าเราก็ต้องมาประคบ
แล้วอยู่ในช่วงเวลาต้องการพ่อแม่พอดีนะอืม
ใช่ใช่ค่ะ เพราะยิ่งยิ่งเป็นเป็นการตั้งครรภ์ด้วยด้วย ICSI หรือว่าเด็กหลอดแก้วอ่ะมันค่อนข้างจะประคบประหงมครรภ์มากกว่าการท้องธรรมชาติ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีแทนที่เราจะอุ้มเขาได้เราอุ้มไม่ได้นะคะ
เออใช่ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นบางทีสามเดือนแรกแทบจะอุ้มลูกไม่ได้อย่างเงี้ยอืมก็เลยคิดว่าเออโตนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อย
ค่ะ อืมให้เขาเข้าใจก่อน
ให้พอพูดกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ถามถึงวิธีค่ะหลายๆคนที่มีบุตรยากอยากรู้เรื่องนี้กันมากพอแบบว่าเวลาพูดถึงพี่ก้อยเอ้ยพี่เจมส์กับครูก้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยทำยังไงยากไหมคะสำหรับคนที่
คือมันมันต้องเริ่มก่อนนะว่ามันต้องเริ่มก่อนนะว่ามีบุตรยากด้วยสาเหตุอะไรเนาะ
มีบุตรยาก
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปพบแพทย์ทั้งคู่ก่อนนะคะเพื่อหาสาเหตุว่า
ค่ะ
อืม
เราเรามีลูกยากเพราะอะไรเหมือนเหมือนของของครูก้อยเนี่ยเป็น
อืม
พี ซี โอ เอส คือปัญหาจะอยู่ที่ฝ่ายหญิง
อืม
อ่าเป็นพวกแบบไข่ไม่ตกเรื้อรังมีถุงน้ำในรังไข่พวกนี้ค่ะก็เพราะว่าเหตุคือเคยหลุดเคยแท้งจากธรรมชาติพวกนี้ไข่ไม่ค่อยสมบูรณ์ถ้าปล่อยเองก็มักจะแท้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยจะต้องขึ้นเป็นแบบทำเด็กหลอดแก้วเพื่อคัดตัวอ่อน
อืม
ที่แบบสมบูรณ์จริงๆแล้วถึงย้ายตัวอ่อนกลับเข้าไปฝังที่โพรงมดลูกคือคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นอะไรแล้วใช้
ค่ะ อ๋อ
ใช่
ค่ะ
เทคนิคทางการแพทย์อันไหนช่วย
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่เป็นตัวที่ครูก้อยอยากจะบอกแม่ๆทุกคนว่านอกจากเราใช้เทคนิคการแพทย์ช่วยแล้วอ่ะเราต้องมาช่วยเหลือตัวเองก่อน
อืม
ค่ะ
คือเตรียมร่างกายอะค่ะ
อันนี้คือคีย์เลยนะ
Key success เลย
ครับครับ
แม่ก็ต้องมาเตรียมฝั่งแม่ให้พร้อมพ่อก็ต้องไปเตรียมฝั่งพ่อให้พร้อมก่อนที่จะไปเสิร์ฟเสิร์ฟคุณหมออะค่ะ
อืม ใช่
เพราะว่าเซลล์ไข่อะผู้หญิงถ้าท้องต้องต้องไข่สมบูรณ์ไข่สวย
ค่ะ
อืม
ผนังมดลูกต้องดีมดลูกต้องแข็งแรงฮอร์โมนต้องสมดุลผู้ชายสเปิร์มต้องแข็งแรงวิ่งเร็วใช่ไหมคะซึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
ตรงจุดนี้ถ้าเราเราเสิร์ฟของดีอะ
เออ
โอกาสประสบความสำเร็จในการทำครั้งแรกสูงขึ้นแน่นอนค่ะ
สูงขึ้น อืมอืม
อ๋อต้องพร้อมตั้งแต่ตัวเราว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ต้องพร้อม
เราต้องมาเตรียมก่อนอ่าอย่างน้อยสามเดือนเลยค่ะอาหารการกินพฤติกรรมการนอนการลดความเครียดอะไรต่างๆค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใครที่มีความคิดว่าโอ้ฉันกำเงินไปแล้วไปให้คุณหมอแล้วก็คาดหวังตรงนั้นว่ายังไงถ้าฉันมีเงินเยอะต้องติดแน่ๆเนี่ย
อืม ต้องติดแน่ๆบอกเลยว่าไม่ใช่
อันนี้เป็นความคิดที่ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับคือ
บอกเลยว่าไม่ใช่เพราะ
ค่ะ
เราต้องช่วยคุณหมอด้วย
ว่า เราต้องช่วยตัวเราไปด้วยเพราะ
เออ
อื
ครูก้อยก็เคยผ่านการ
ม
ที่เราไม่ได้ทำครั้งแรกติดเลย
ครับ
นะคะก็ผ่านวิกฤตมาหลายครั้งมันจึงทำให้เรารู้ว่าไข่ที่สมบูรณ์นะคะมันคือจุดเริ่มต้นคือวัตถุดิบเริ่มต้นที่จะ
ค่ะ
อืม
ทำให้ไปเป็นตัวอ่อนที่มีคุณภาพเพราะ
ใช่
อืม
ไม่มีใครสร้างสร้างไข่ที่สมบูรณ์ให้เราได้ถ้าตัวเราอะไม่ไม่ดูแลตัวเราเองอาหารการกินหรืออะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
อืมเริ่มดูตั้งแต่ตัวเราอย่างที่บอกค่ะ
ถูกค่ะ
แล้วอย่างเพจล่ะคะ เห็นว่าล่าสุดมีการทำเพจเพื่อแชร์ความรู้ในเรื่องนี้ แสดงว่ามีคนมาปรึกษาพี่เจมส์กับครูก้อยเยอะมาก
โอ้เป็น
เยอะครูก้อยนี่แหละเยอะมาก
ใช่ค่ะ โหเยอะมากจริงคือแม้ว่าตอนนี้ครูก้อยเป็นครูของแม่ๆที่มีบุตรยากค่ะ
อืม
เป็นเป็นคุณครูของแม่ๆที่มีบุตรยากเลยแล้วมีแม่ๆติดตามเพจครูก้อยอยู่ประมาณเกือบสองแสนคน
ค่ะ
ก็ลองใส่
เกือบสองแสนคน คือจริงๆครูก้อยเปิดเพจ baby and mom dot co dot th นะคะ มาประมาณสี่
ค่ะเบบี้แอนด์มัม
ปีแล้ว ใช่ค่ะซึ่งเป็นการแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำลูก
เรื่อง
เส้นทางการทำลูก เส้นทางการมีลูกยากของตัวครูก้อยเอง คือใช้ตัวเองเป็น case study แล้วก็สืบเสาะข้อมูลงานวิจัยทั้งในและต่างประเทศรวมถึงคำปรึกษาจากหมอจากแพทย์ต่างๆ เลยถ้าครูก้อยทำรายการที่ชื่อว่าครูก้อยพบแพทย์ คือนั่งคุยกับคุณหมอทุกอาทิตย์เลยในแง่ของผู้มีบุตรยาก เพื่อจะเอาความรู้ในทุกๆจุดที่คุณแม่ยังยังไม่รู้อะค่ะ
อืม
ให้แม่รู้โดยที่ครูก้อยเสิร์ฟให้เลย แล้วก็ไปบำรุงเตรียมตัวก่อน แล้วเข้าสู่กระบวนการ เพราะครูก้อยไม่อยากให้แม่ทำหลายรอบหรือเฟลหลายรอบเหมือนเหมือนที่ครูก้อยผ่านมา
ครับ
เพราะว่าครูก้อยไม่เคยมีใครมาบอกใครแนะนำให้ครูก้อยบำรุงอะไรเลย ครูก้อยไม่มีครูมาก่อนนะ
ใช่ใช่
ครูก้อยก็ เดี๋ยวครูก้อยเป็นครูให้ เดี๋ยวครูก้อยโพสโค้ดให้แม่ผ่านการให้ข้อมูลความรู้แม่ศึกษาเถอะ แล้วรับรองว่า ว่าสมบูรณ์มีน้องสมบูรณ์แน่นอน
แล้วแล้วปีปีสองปีที่ผ่านมานะครับผมในฐานะที่เป็น
ค่ะ
หน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังสำหรับเพจ Baby and Mom เราได้เห็นข่าวดีจากแม่ๆเนี่ยนะครับ
ทุกวัน
โอ้เยอะมากครับเยอะทุกวันครับแล้วก็เวลาเขาส่งข่าวดีมาเขาจะพิมพ์ยาวมากบรรยายเลยว่าเขาเริ่มต้นยังไงแล้วเมื่อก่อนเคยเฟลยังไงแล้วมาประสบความสำเร็จยังไงอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ส่งรูปแบบสองขีดไม่ใช่แค่นั้นนะครับเขาจะบรรยายแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราได้เห็นแบบเนี้ยทุกวันนะครับจากแม่ๆ
ค่ะ
ที่บำรุงตัวเอง ในวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะของครูก้อยเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ครูก้อยเองก็เรียนวิทยาศาสตร์มาเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการศึกษาค้นคว้างานวิจัยเนี่ยก็จะอ้างอิงวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับ
เนี่ยเมื่อกี้เลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้เลย <laughs> เมื่อกี้เลยส่งสองขีดมาให้ดู
จริงเหรอคะโอ้ยสดๆเลยใช่ไหมคะพี่
เด้งหมด คือ ก็บอกเลยว่าแต่ละวันน่ะเยอะมากเลย
เยอะมากครับเยอะมาก
คือแม่เขาก็เขาก็ภูมิใจในตัวเขาเองที่เขาว่าได้บำรุงตามคัมภีร์ครูก้อย เขาจะให้ให้ชื่อเลยค่ะว่าบำรุงตามคัมภีร์ครูก้อย
อืม
แล้วพอเขาสำเร็จอ่ะเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ได้พยายามที่จะทำอะไรเพื่อลูกเขา แล้วเขาก็อยากจะบอกให้ครูก้อยมีกำลังใจว่า ครูก้อยหนูท้องแล้วหนูติดนะหนูใส่ตัวอ่อนครั้งเดียวอะไรเงี้ย แล้วครูก้อยก็โอ้มีความสุขมากเลยตื่นมาทุกวันแบบเจอแต่ภาพสองขีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ผมได้เห็นในเรื่องที่แบบมันค่อนข้างที่แบบว่าน่าทึ่งก็คือว่าบางครั้งอ่ะวันดีคืนดีเราได้เห็น
ค่ะ
สุภาพสตรีอายุสี่สิบกว่าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองท้องธรรมชาตินะครับหลังจาก
อืมสี่สิบเอ็ดสี่สอง
ค่ะ
เขารอมาเป็นสิบสิบปีนะครับแต่มาบำรุงตัวเองตามครูก้อยเนี่ยก็ท้องธรรมชาติหรือบางทีแบบได้เห็นคนที่เขาบอกว่าเขาเขาทำมาแปดครั้งแล้วสิบครั้งแล้วอะไรเงี้ย
อืม ไม่ไม่ติดเขาบอก
ค่ะ
นะครับ
เขาเป็นล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยแล้วก็
แอบขอเสียบไอ้นี่นิดนึงนะคะสายชาร์จแบตหมด ค่ะเล่าต่อเลยค่ะพี่ขอโทษค่ะ
แล้วก็มามา มามาประสบความสำเร็จตรงนี้แล้วก็เนี่ยมันเป็นเหตุให้ครูก้อยเลยแบบมีกำลังใจในการทำเพจทำเว็บไซต์ชื่อเดียวกันนะครับ baby and mom dot co
ค่ะ
ค่ะ
dot th
เพื่อจะให้แม่ๆเนี่ยได้เข้าไปศึกษาเตรียมตัวก่อน เพราะครูก้อยเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะท้องได้สำหรับผู้มีบุตรยากนะคะคือคนที่มี
อืม
ค่ะ
ลูกง่ายอ่ะอยู่ๆก็ท้องได้อันนี้ครูก้อยก็ยินดีด้วย แต่ว่าในเคสของคนที่มีลูกยากเนี่ยจะต้องจะต้องบอกเลยว่าไม่มีใครเข้าใจคนมีลูกยากอะถ้าเราไม่ได้ยืนอยู่ในตำแหน่งของของผู้มีบุตรยากอะ
จริงๆงานหนึ่งที่ว่าอยากให้แฟนๆหรือว่าคุณแม่ที่แบบชมอยู่แล้วก็มีบุตรยากนะครับเอ่อได้ดูเป็นตัวอย่างก็คือว่าเอ่อเราจะรวบรวมนะครับเคสที่คุณแม่ที่แบบว่าทุกที่มีเอ่อการรายงานผลมาเนี่ยลองพิมพ์ไลน์นะครับเข้าไปใน
ค่ะ เคสค่ะ อืม อืม
at baby and mom dot co dot th เนี่ยทุกเช้านะครับเราจะมีข้อมูลพวกนี้มาเสิร์ฟให้นะครับคุณแม่จะได้เห็นเลยว่าไอ้ที่ว่าเรายากแล้วเนี่ยมีคนยากกว่าแล้วก็ประสบความสำเร็จยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม คือ
ใช่
ต้องขอบคุณแม่ๆทุกคนด้วยนะคะที่ที่ส่งข่าวดีให้ทุกวันแล้วแม่ในเพจน่ารักมากเขาจะบอกครูก้อยหนูยินดีเปิดเผยชื่อเปิดเผยหน้า
อืม เออ
เพราะหนูได้กำลังใจมาจากแม่ๆคนอื่นเหมือนกัน
ค่ะ
เออ
จะเป็นสังคมที่แบบมีแต่ความแบ่งปันแล้วมีแต่
อืม
ใช่ใช่ใช่
ความรักจริงๆแม่ๆทุกคนอยากจะบอกว่าเขาชื่ออะไรลูกคลอดออกมาชื่ออะไรเขาบำรุงแบบ
พื้นที่นี้มีแต่ความสุข เออ
โอ
ไหนเขาพิมพ์
้
ใช่ค่ะแล้วมันเป็นมันเป็นเรื่องจริงที่เป็นเรื่องที่ที่ที่เขาไม่ต้องปิดบังอะว่าเขาท้องยากแต่เขาอะอยากจะเอาความท้องยากของเขาอะเป็นประสบการณ์เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นซึ่งเขาบอกว่าเขาได้สิ่งนั้นมาจากครูก้อยเขาอยากเป็นแบบแบบที่ครูก้อยเป็นด้วย
เออใช่ใช่ใช่ เป็นวิทยาทาน อืม ครับ
แล้วอย่างพอด้วยความที่พอพอมีการเปิดเพจอะไรแบบนี้ต้องขออนุญาตค่ะหลายคนอาจจะแบบแจ้งข่าวดีแล้วมันมีคนที่แบบแอบมาป่วนไหมว่าแบบจะต้องปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้มีสังคมการคิดแทนเยอะขึ้น
มัน
น้อยมาก
น้อยมาก
ผมบอกเลยว่าเพจเนี้ยเป็นเพจที่เขาเรียกว่ามีคนประสงค์ไม่ดีหรือว่าป่วนหรือว่าเกรียนเนี่ยน้อยมาก
ไม่แทบจะไม่มีเลย อืม อืม น้อยมากค่ะ
สมมุติว่ามีคนทักมา หนึ่งพัน คนเนี่ยอาจจะมี
อืม
หนึ่งถึงสอง คน
อืม
โอ้
นะครับอาจจะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคอนเทนต์ที่ครูก้อยทำเนี่ยนะครับเป็นคอน
อืม มันเป็นวิชาการ
ค่ะ
เทนต์ทางวิชาการล้วนๆเลยนะครับ
อื
มันไม่ใช่เพจแบบว่าชวนเชื่อหรือว่า
ม อืม
เพจแบบว่าเอ่อ motivate หรืออะไรเงี้ย
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคน
ค่ะ
จะเป็นที่มีความรู
ที่ศึกษาหาความรู้
้ค่ะ
นะครับ แล้วก็เชื่อในเรื่องของหลักการตรรกะ
อืม ทางวิทยาศาสตร์
เชื่อในทางวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ค่ะ
น้อยมากครับที่จะเข้ามาเข้ามาป่วนหรือเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าแม่ๆในเพจเนี่ยนะคะเป็นพยาบาลเป็น
เป็น
อ๋
คุณหมอ
หมอ
อ
เป็นวิศวะเป็นทนายความล่าสุดเมื่อกี้ครูก้อยสัมภาษณ์แม่สดนะคะผ่านผ่านทาง
เป็นครูเป็นวิศวะ อืม
StreamYard เหมือนกันเลยเป็นแม่ที่เป็นทหารอายุ
อืม
ค่ะ
สามสิบหกปี
อืม
อยู่จากพะเยาก็ก็เห็นหน้ากันแบบนี้เลยเพราะครูก้อยจะทำรายการที่ชื่อว่าสักวัน
ค่ะ
วันฉันจะเป็นแม่
ฉันจะเป็นแม่ จะสัมภาษณ์เคสที่ย
อ๋อ
สำเร็จจากครูก้อยนี่แหละ
าก แล้วท้องยากแล้วบำรุงตามแล้วไปทำแล้ว ประสบความสำเร็จหรือบางคนเตรียมบำรุงจะไปทำนะคะอยู่ๆน้องมาแบบธรรมชาติมาเฉยอย่างเงี้ย
อืม
อื
ค่ะ
ม
เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆจึงจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่ๆในเพจค่อนข้างจะเป็นคนที่ศึกษา เขาจะศึกษาเยอะแล้วก็ศึกษาจากครูก้อยเยอะเขาจะลึกเชิงลึก
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ฉาบฉวยอะค่ะไม่ใช่แบบ เอ่อ ยาหม้อยาต้มอะพูดแบบประมาณนี้เราจะพูดยังไง
ค่ะแล้วด้วยความที่พอเราเราทำอันนี้จริงๆทำถึงความภูมิใจบ้าง คือเราเราได้อะไรจากอันนี้บ้างคะถามถามตามความรู้สึกของเราเลยสองคน
โอ้ ได้ได้ได้หลายมุมมากเอามุมที่
อืม
ค่ะ
หนึ่งก่อน นะครับการที่เราเรารู้ดีครับว่าความสุขจากการที่คนคนหนึ่งได้ประสบความสำเร็จได้
ค่ะ อืม
ทายาทได้ลูกได้
ได้เจอสองขีดครั้งแรกอะ
ได้เขาเรียกว่าอะไรแก้วตาดวงใจอ่ะโอ้
ใช่
ค่ะ
โหมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมเราได้เกิดกับตัวเราแล้วอ่ะแล้วมันพอมันเกิดกับคนอื่นๆๆๆมันเป็นความสุขที่สุดเลยครับ
ที่สุดเลยค่ะ ที่สุดค่ะ
เงินซื้อไม่ได้ความสุขเนี้ยบอกเลย
ซึ่งหลายๆครอบครัวเขามีครบนะต้องบอกว่าเขามีครบทุกอย่างบางคนหน้าที่การ
เออ
ค่ะ
งานเงินทองแต่เขาขาดขาดตรงนี้ค่ะแก้วตาดวงใจโซ่ทองของใจ
ใช่ ใช่ใช่โซ่ท้องใจ
บางคนถึงขั้นร้องไห้อะค่ะ
ใช่โอ้โหร้อง
สัม เขาร้องไห้เลยเขาดีใจมาก
มันเป็นความดีใจที่ตื้นตันนะนะฮะ
ตื้นตัน
นี่ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเนี่ยเราค้นพบว่ายังมีคุณแม่นะครับที่ ยัง ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ยเยอะมาก
อืม เยอะ ค่ะ
เยอะมากนะครับแล้วก็เราอยากจะ เราเคยไม่รู้มาก่อนนะ พอเราเคยไม่รู้มาก่อนเนี่ย
ค่ะ
ครูก้อยเองก็เลยอยากให้แม่ๆเนี่ย
ได้รู
ได้หลุดพ้นจากค้วามไม่รู้
ใช่ค่ะต้องต้อง
ครับ
ค่ะ
รู้ ทุกอย่างเริ่มต้นจะต้องหาความรู้ก่อนอันดับแรก
ค่ะ
รู้แล้วต้องมีวินัย
อืม
ในการบำรุงตัวเองเราเราต้องรู้ว่าเราบำรุงอะไรไปเพื่ออะไร
ค่ะ
เราต้องมีความรู้ก่อนแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วเราต้องรักษาด้วยวิธีไหนเราต้องรู้
อื
ไม่ใช่แค่แบบว่าเข้าไปแล้วแล้วแต่ว่าใครจะเจาะใครจะฉีดใครจะอะไรไม่ใช่คุณต้องรู้
ม <chuckles>
มันมีกระบวนการเป็นยังไง
ต้องรู้เรื่องราวรู้สเต็ป
ใช่เรื่องราวแล้วแต่ละ step เราควรจะได้ตัวอ่อนแบบไหน เช่นไข่เราควรได้กี่ใบนะถ้าเราอายุแค่นี้เราควรจะ
อืม
ค่ะ
ได้ตัวอ่อนหน้าตาเป็นแบบไหนเกรดอะไรวิธีการดูเกรดตัวอ่อนดูแบบไหน
อืม
ค่ะถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นอายุเท่านี้ควรคัดโครโมโซมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าบางครั้งเราเราความรู้ไม่ถึงอ่ะมันเหมือนเรา
ค่ะ
เราทำทิ้งทำขว้างอะค่ะแล้วมันอาจจะต้องทำหลายรอบซึ่งบางทีอะไอ้ปัญหาเรื่องเงินแม่เขาอาจจะไม่ได้ติดแต่มันติดที่ปัญหาเรื่องใจอะมันเฟล พอเรา
อืม
ทำไม่ติดหลายรอบใจมันหดหู่ผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ
มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่อยากท้องเนี่ยพอทำหลายรอบเฟลท้อแท้ไม่มีก็ได้หรือว่าเราจะเป็นคนไม่มีลูกเนี่ยทั้งที่จริงคุณไม่ได้ยากแต่แต่แค่ไม่รู้
ค่ะ
แค่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแค่นั้นเอง
อืม <chuckles> ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้หาความรู้ง่ายๆจากเป็น
ใช่ ต้องรู้ก่อนใช่ค่ะ
แล้วก็ข้อสามเนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ยเรารู้สึกว่า ตอนเนี้ยพี่เจมส์กับครูก้อยเนี่ยเราตื่นมาทุกเช้ารู้สึกชีวิตเรา
ค่ะ
อืม
มีความหมายขึ้นเยอะเลย นะครับเราเหมือนกับเราได้
ค่ะ
เราได้ให้อ่ะ
เราได้ให้เราได้ทำอะไรให้กับคนอื่นๆในมุมที่แบบเออยังไม่มีใครก็ทำน่ะเราได้มีโอกาสได้
ใช่
ค่ะ
ทำ แล้วเราได้ส่งต่อและที่สำคัญที่สุดก็คือแม่ๆในเพจเนี่ยเขาก็ได้รับความรักที่เราให้เขาก็ส่งต่อบอกต่อกับเพื่อนๆของ
ค่ะ
ใช
เขาเพื่อนในที่
่
อ๋อ
ทำงาน ญาติพี่น้องของเขาที่ที่ที่มีปัญหามีบุตรยากนะ
มีปัญหาแบบเดียวกัน
ค่ะ
ครับแล้วเขารู้สึกเลยว่าอืม
เขาก็มีความสุข
เขาได้รับความรักจากครูก้อยเขาก็ส่งความรักเนี้ยไปให้คนอื่น
อ่า แล้วมันเป็นสังคมที่มีความสุขอะคือว่าเป็นแบบสังคม
ๆอืม
ค่ะ
ปัจจุบันอะ
แบ่งปันให้กันความ
ใช่ครับ
ใช่
รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆใน
ใช่ใช่
คือ
ปัจจุบันต้องถือว่าอัตราการคนมีลูกยากสำหรับเคสต่างๆที่ครูก้อยหรือพี่เจมส์แนะนำนี่เยอะไหมคะ
เยอะ เยอะจริงๆแล้วมันก็จะเยอะมากขึ้น
ใช่ไหม เยอะขึ้นทุกวันครับ
ค่ะเพราะว่า
อ๋อ
อืม
ผู้หญิงแต่งงานช้า
ทำไมเหรอคะ
ผู้หญิงปัจจุบันเขาแต่งงาน
อ๋อ
ภาพเศรษฐกิจสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับไลฟ์สไตล์มนุษย์เปลี่ยนไปนะครับทำให้
ช้า อืม ที่คุณก้อยสัมภาษณ์ส่วนใหญ่บางทีแบบสามหกสามเจ็ดเพิ่งแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
มีปัญหาที่อายุนี่แหละ
ค่ะ โอเคค่ะแต่งงานยากยากค่ะ
เออ ใช่ก็จะยากมาตั้งแต่แรกที่แบบเราแต่งงานช้าแล้วซึ่งมัน มันเพราะสภาพวัฒนธรรมสังคมอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปสองประกอบกับอาหารการกิน
อืม
อ่าใช่ใช่ pollution
ต่างๆ ที่มันไม่ไม่ค่อยมี มีโภชนาการนะคะ
อืม
ฟาสต์ฟู้ดเลยเร่งรีบหรือบางคนแบบเช้ามาก็ไม่ได้กินอะไรได้แบบ
อืมอืม
ค่ะ
ดื่มกาแฟสักแก้วอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนเอ่ออดมากเกินไป
เออเออ พฤติกรรม
ชอบเรื่องหุ่นมากเกินไป อยากอยากได้ผอมอยากได้อะไรจริงๆมันอาจจะทำให้โภชนาการไม่เพียงพอที่จะสำหรับเตรียมพร้อมตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถูกต้อง
ก็เรียกว่าต้องหาความรู้ให้แน่นก่อนแล้วเราจะได้ไม่เสีย self เนาะพี่เนาะ
ไม่เสียเสียเดี๋ยวทำหลายรอบเดี๋ยวเสีย self นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ถามถึงน้องคนที่สองค่ะเราจะได้ เห็นข่าวดีสองขีดกันเมื่อไหร่ดีคะ
ตอนนี้ที่ครูก้อยกระตุ้นอ่าแผนกระตุ้นไข่คืออีกสามเดือนคือรอน้องไม่ดาวหย่านมนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงปรุงไข่ของครูก้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอเรากระตุ้นไข่เสร็จตาม plan คือเนื่องจากเราทำเด็กหลอดแก้วเราจะ plan ได้เนาะอ่า
ค่ะ
พอเรากระตุ้นไข่เสร็จเราได้ตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านแล้วก็ไป freeze
ค่ะ
พอ freeze เสร็จครูก้อยจะเตรียมผนังมดลูกสักสองเดือนนะคะแล้วก็ย้ายตัวอ่อนกลับกว่าจะ test อีกก็อีกเดือนนึงราวๆหกเดือนน่าจะมีสองขีดมาโชว์ นะ
อืม
หกเดือนก็ราวๆเดือนเมษาปีหน้า
คะ อ่าค่ะซึ่งจริงๆครูก้อยอ่ะน่าจะ
เอ้ย เมษาเมษาปีไ
นะ ไม่ใช
ไม่ไม่ใช่
ม่ใช่สิ่ น่าจะประมาณมิถุนา
พฤษภา
มิถุนามิถุนา
ขอโทษค่ะหนูว่ายังไม่สิ้นปี
คือถ้าเราได้ตัวอ่อนแล้วอ่ะเราไปแช่แข็งได้แล้วเราจะใส่เมื่อไหร่
อืม
ค่ะ
ก็ก็ได
อ่า
้
ก็ได้
อันนี้น่าค่ะ
เทคโนโลยีแช่แข็งตัวอ่อนได้
แช่ไว้ได้เลยแล้วเราค่อยมาแบบเตรียมผนังมดลูกให้พร้อมคือครูก้อยจะจะ
โอ้ ค่ะ
plan ไว้นิดนึงว่าเดี๋ยวรอให้ให้บ้านเสร็จนิดนึงด้วยว่าตอนนี้เราเราเราทำบ้านใหม่อยู่
ค่ะ
อื ใช่ครับ
แล้วครูก้อยก็กะว่าเราต้องนอนไงคะเราเราเราส่งเราต้องนอนทีนี้ถ้าบ้านเรากำลังตอกอยู่
อืม ค่ะ
ใช่
กำลังอะไรอยู่
ลงไม่ได้
มีต่อสุขภาพคุณแม่ใส่ตัวอ่อนเดี๋ยวรอบ้านเสร็จแล้วจะได้นอนเงียบๆบรรยากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วอย่างนี้แอบมีดูฤกษ์ไว้ไหมคะด้วยความที่ทุกอย่างมันสามารถอ่าวางทำลายได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าจริงๆคู่เราเป็นคู่ไม่ค่อยไม่ค่อยเรื่องนี้มากใช่
ไม่ค่อยนะ อืม มีนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ได้โฟกัสตรงจุดนั้นมากนะครับด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ความที่ว่าค
ค่อ่นข้างจะวิทยาศาสตร์เออ
อนข้างจะ วิทยาศาสตร์กัน
แต่จะมีขอพรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
นิดหน่อยครับ
ค่ะคือ ก็มีขอพรว่า
เพื่อกำลังใจ
กำลังใจใส่ตัวอ่อนแล้ววันนี้ขอให้ติดนะอะไรประมาณนี้ค่ะขอสิ่ง
ค่ะ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเพื่อเสริมกำลังใจแต่ว่าไม่ไม่ถึงขั้นแบบจะต้อง
ค่ะ
ฝากความหวังไว้
วันนี้ลงมีดอะไรไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
โอ้
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้อ่าต้องถามค่ะว่าแอบเลือกเพศน้องไหมคะอันนี้เลือกเพศน้องได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
อ๋ออันนี้ก็ต้อง
ค่ะคือจริงๆทางทางกฎหมายไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะคะ
ไม่ไม่อ่า ผิดศีลผิดศีลธรรม
อ๋อ
เป็นศีลธรรมทางการแพทย์เขาก็ไม่ให้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
คือคุณหมอจะเลือกตัวที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุด
ค่ะ อ๋อ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นเพศไหนเขาก็จะเลือกจากความสมบูรณ์แข็งแรงมาก่อน
ถูกต้องครับอืม
นะคะอ่า
แล้วส่วนตัวล่ะคะอยากได้น้องผู้ชายไหมคะเป็น <laughs> อยากได้พี่เจมอยากได้
พี่เจมส์ก็ อยากได้ผู้หญิง
อยากได้
คนนี้อยากเป็นลูกสาว
เออครูก้อยเนี่ยอยากได้เด็กผู้ชายใช่ไหม
อยากได้ผู้ชายบ้าง
เออ
อ่า
อ๋อทำไมพี่เจมอยากได้ผู้หญิงอีกอะคะ
คนนี้หลงหลง
โอ้ติดใจครับติดใจน้องเมดา
หลงเวดามากค่ะ
เรียกได้ว่า โอ้เราไม่ว่าเราจะทำอะไรเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนจากข้างนอกนะครับถ้ากลับเปิดประตูบ้านเข้า
ค่ะ
เจอลูกสาวก่อน
มาเนี่ยได้ยินเสียงคำว่าป๊าป๊าขาแล้ววิ่งเข้ามาก่อนนี่ทุกอย่าง
ค่ะ
เคลียร์ reset ใหม่หมดเลย
วิ่งเอามะม่วงมาป้อนอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
ป๊าป้อน
โอ
อ่ะ
้
หลง
รักเลยอ่ะพี่หลงเลยเนาะ
หลงมาก
ใช่ใช่เพราะงั้นเราคิดว่าโอ้โหมีความสุขอย่างนี้เลยเหรอลูกสาวแล้วถ้ามีอีกคนก็คูณสองนะสิอ่
ค่ะ
อืม
าหรือว่าเหนื่อยคูณสองไม่รู้
ค่ะ
แต่ว่าน่าจะชอบผู้ชายมา
<laughs> แล้วทำไมครูก้อยอยากได้ผู้ชายล่ะคะ
คือ อยากเห็นหน้าแบบเนี้ย เราเราอยากเราอยากเห็นเจมส์จูเนียร์
อ๋อ พี่เจมส์จูเนียร์
คือ เออ ด้วยความที่เรารักรักเขามากอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากย้อนกลับไปดูตอนเขา
ค่ะ
เป็นเด็กแล้วหน้าตาตอนเด็กเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเจอเจมส์จูเนียร์นะ
โอ้ยเห็นพี่เจมส์เข้มเข้มเข้มตัวเล็กนี่ใช่ไหมคะ
แต่ด้วยอายุ ด้วยอายุด้วยปัญหาเราก็ไม่ใช่คนมีลูกง่ายนะเพราะฉะนั้นบางทีจะสามคนอ่ะกูก็ต้องคิดนะเออก็เลยเอาแค่สองอืม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ลุ้นกันเนาะว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นน้องเพศไหนแต่ยังไงก็เต็มที่ในการดูแลน้องๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชัวร์ครับ
ได้ค่ะงั้นก็ต้องแสดงความยินดีรอแอบใครที่เกิดยังไม่มีความรู้เรื่องนี้ต้องไปถามเพจครูก้อยได้เลยนะคะ Baby and Mom ใช่ไหมคะ
baby and mom dot co dot th นะครับชื่อ Facebook
ค่ะ
แล้วก็เว็บไซต์ชื่อเดียวกันครับ baby and mom dot co dot th รวมถึง ไลน์ แอดครับ at baby and mom dot co dot th ปรึกษาสามารถปรึกษาได้เลยครับอยากเอ่อโอ้โหมีข้อมูลอะไรอยากจะปรึกษาก็ส่งเข้ามาได้
มี ได้ครูก็ยินดีอยากให้ท้องทุกคนเลยค่ะ
ได้เลย ค่ะ แอบถามงานของพี่เจมส์จิ๊ดนึงค่ะ ตอนนี้พี่เจมส์ยังทำงานในวงการปกติอยู่เหมือนเดิมถูกไหมคะ
อืม ปกติเอ่อปกติครับปกติครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย
ครอบครัวเรา
เราไม่เจ้าภาพไม่ปกติ นะครับ
โควิด
คือช่วงช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาจริงๆแล้วถ้าตาม
ค่ะ
plan ถ้าไม่มีเหตุการณ์โควิดระลอกสองมาเนี่ยคือจะมีงานชุดใหม่ออกนะครับเรียกว่าเป็นชุดเลยนะครับไม่ใช่ว่าซิงเกิลนะครับเพราะว่าตั้งใจจะทำเป็นเป็นดิจิตอลอัลบั้ม
อืม
ค่ะ
นะครับแปลว่ามี
โอ้
มีสิบเพลงแล้วก็ปล่อยออกมาครับเป็นงาน
ค่ะ
ในรอบสิบกว่าปีของเจมส์เรืองศักดิ์นะครับเป็นงานชุดใหม่กล้าพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงานแบบซิงเกิลปล่อยซิงเกิลเล็กซิงเกิลน้อยแต่นี่ไม่ใช่ครับทุกอย่างก็คือออกมาเป็นอัลบั้มเหมือนตอนที่เราทำงานเพลงออกเทปนะฮะ
อืม
แต่ว่าพอมาเจอระลอกนี้เนี่ยก็เลยอาจจะต้องกระเถิบ
ค่ะ
plan ออกไปนิดนึงแต่ก็คิดว่า
อืม
ไม่น่าจะเกินปลายปลายกุมภาพันธ์หรือต้นมีนาเนี่ยต้องต้องมีเพลงแรกออกมาให้ฟังแล้วครับ
ก็แฟนๆที่เป็นแฟนคลับของพี่เจมส์ก็รอได้เลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ได้ค่ะ ก่อนจากกันไปค่ะด้วยความที่วันนี้เป็นวันครูค่ะแล้วครูก้อยก็เป็นครูที่หลายๆคนรักและก็ชื่นชอบถึงแม้วันนี้จะต้องมาดูบทบาทการเป็นแม่เป็นหลักค่ะแต่ว่าอยากให้ครูก้อยแนะนำหรือว่าถามมุมมองค่ะณตอนนี้หลายๆคนอาจจะต้องไปเรียนออนไลน์มากขึ้นด้วยความที่มีโควิดสำหรับครู
อืม
ค่ะ
ก้อยมองยังไงบ้างคะ
โอเค จริงๆด้วยสถานการณ์ที่จะต้องทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านนะคะ ที่ตอนนี้จะต้องเตรียมการสอนผ่านออนไลน์ซึ่งหลายคนก็
อืม อืม
ค่ะ
อาจจะต้องแบบต้องปรับตัวมากขึ้นนะคะ เพราะว่าก็มีการเตรียมเอกสารอะไรต่างๆอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเหนื่อยใช่เขาก็เข้าใจ
เหนื่อยนะคุณครู ครูเหนื่อยนะ
แล้วก็ยังมีเพื่อนๆหลายคนที่เป็นคุณครูเขาก็บอกเออเขาเหนื่อยแต่เขามีความสุขทุกครั้งที่ออนไลน์แล้วเจอหน้าเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหาความรู้เด็กๆนะคะ เราหาความรู้เองได้ไม่จำเป็นต้องนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนนะ ความรู้มันอยู่ทั่วอยู่แล้วมันอยู่ในอากาศเลย เราหาได้เลย ส่วนคุณครูก็มีกำลังใจต่อไปนะคะ สอนออนไลน์ยังไงก็ยังไงก็มีความรู้ให้เด็กๆได้นะคะ เพราะว่าเราก็เห็นหน้ากันแบบนี้ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมัน
<laughs> ค่ะ
นะคะ
สอบถามกันได้แบบนี้เหมือนกันเทคโนโลยีอาจ
แล้วก็ ด้วยความที่เป็นครูขอฝาก
เทคโนโลยีทำให้เราใกล้ขึ้นนะคะ
ใช่ฝากไปถึงลูกศิษย์ครูก้อยนะ เราอาจจะไม่ได้
เออ
เจอกัน แต่ว่า ในความเป็นครูทุกวันแม้ครูก้อยไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ยังคิดถึงลูกศิษย์เสมอ ลูกศิษย์ครูก้อยรุ่นแรกก็น่าจะอายุประมาณ สามสิบห้า ไอ้สามสิบแล้วอะ
โห
ไหว้ครูครับไหว้ครู
จริงเหรอคะ
ครูก้อย
<laughs>
ครูก้อย
เขาลูกศิษย์รุ่นแรกห่างจากครูก้อยแค่หก
ลูกศิษย์ครูสามสิบเลยเหรอคะ
หกปีค่ะ ครูก้อยสอนตอนอายุยี่สิบสี่ค่ะ สอนเด็กมหก เด็กมหก สิบแปด
โอ้
ห่างตอนลูกศิษย์รุ่นแรกก็ประมาณสามสิบ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดปีแล้วอะค่ะ
อืม
แต่รู้ไหมใน ใน ในสมองเราเวลาเห็นหน้าลูกศิษย์เราอะ
เห็นตามเขาเป็นเด็ก
มันมันคือเห็นแต่หน้าเด็ก
คือเด็ก
เด็กคนนั้นตอนที่เราสอนอ่ะทั้งที่เขาอายุสามสิบกว่าแล้วนะ
อืม
อืม
ค่ะ งั้นก็เป็นกำลังใจให้แก่คุณครูแล้วก็เด็กนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนต่อไปเป็นอนาคตที่ดีของชาตินะคะ ได้ค่ะแล้วก็ฝากพี่เจมส์กับครูก้อยด้วยนะคะ
ค่ะ
ในเพจ baby and mom dot co dot th เนาะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็พี่ๆดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ แล้วเราพวกเรารอข่าวดีค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
เช่นกันนะครับ
วันนี้ที่ให้
ขอบคุณค่ะ
ให้เกียรติคุยกับรายการของเราขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแฟนๆออนไลน์ทุกคนครับบ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันครูนะคะ